พ่อแม่พี่น้อง FC สาวลาวทุกคนเนาะมื้อนี้สาวลาวพารวยก็สิพาทุกคนเนาะมาเอาตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของพระอาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะว่าพระอาจารย์สิมีตัวเลขแนวทางให้เฮาตัวใดเนาะสิตัดน้อยถอยลงเหลือจักคู่เนาะสิเน้นตัวใดเนาะ สำหรับงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 นี้เนาะเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเฮาก็ไปกราบนมัสการ ปู่แล้วก็ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางพร้อมๆกันเลยเนาะ FC ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนแหน่เด้อ FC ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวลาวเนาะได้เฮ็ดช่องสาวลาว พารวย ได้เอาตัวเลขแนวทางมาฝากมาต้อน FC ทุกคนเนาะ เฮาก็ไปติดตามไปกราบนมัสการปู่กันเลยเนาะ
ค่ะ
กราบนมัสการเด้อปู่
เอา
ค่ะพระอาจารย์
มาติดตาม
แฟนคลับคุณฝากมากค่ะ
อ้าวโอสาธุโมทนาสาธุเด้อ
ของคุณพะเยากับคุณจันเพ็ญค่ะ คนละ 200 บาท
คุณพะเยากับคุณจันเพ็ญ
ค่ะ
ขอให้รวยเป็นมหาเศรษฐีตลอดภพชาติเด้อได้เงินสร้างตลอดเวลา ครอบครัวเจริญรุ่งเรืองอายุวันโนสุขังพลังร่ำรวยสตังค์ร่ำรวยโชคลาภงวดนี้ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุครับ
ปีนี้ถือรางวัลที่หนึ่งจักร้อย กว่าเทื่อนี่ให้รวยๆรวดได้สร้างวัดนำกัน
ค่ะ
เพิ่นใจดีใจบุญเอ้า ก็มาติดตามคอยอานิสงส์เข้าพรรษาเนาะคำจุนนุนสู้อุบาสกอุบาสิกาทุกคนนั่นล่ะ ผู้ใดมักซื้อหวยก็รวย
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ก็รวย
ค่ะ
ผู้ใดเบิ่งซื่อๆก็รวย
บ่ซื้อก็รวยบ่
<laughs> เอ้าก็รวยน้ำใจเนาะ
ค่ะแม่น
อยู่ซื่อๆก็รวยคนเฮารวยน้ำใจแล้วมันจังสิรวยแนวอื่นนำ
แม่นเนาะรวยน้ำใจแล้วจึงรวยเงิน
ค่ะ
รวยน้ำใจอาจารย์ก็มีแนวทาง มื้อนี้เอาแขนๆโลดเนาะโค้งสุดท้ายเพราะว่ารวบรวมมาหลายสูตรแล้ว
ค่ะโค้งสุดท้าย ค่ะ
ส้นแบบแขนๆเลย
อืมค่ะ
ก็เป็นความหวังเนาะเลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลเนาะก็ธรรมดา2565คุณเด้อบาดพ่อกัน
2565คือ67บัดนี้โอ้ยบอกเลขบ่บัดนี้
ห้วย เฮ้ย
ว่าแม่นสิออกตัวนี้บ่
2565 มันเขียน
บ่แม่นสิออก67
บัดนี้
67 ห้วยจักแล้ว
นี่บ่ 256
2565โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังผิดพลาด
ไม่หยัง
ก็คือว่าวันที่7เนาะนะวันที่7สงสัยเพิ่นสิเอาตัวนี้ละใส่หลักร้อยมั้ง
มดกัด มดกัด
ก็ ออกพรรษาเพิ่นได้จังพอกันบาดนี้
ต้นไม้
เอาบนเฉพาะสูตรของอาจารย์นี่ไม่เกี่ยวกับเลขประมูลเนาะ
ครับ
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับเลขประมูลบนประมูลล่างอาจารย์บนวิ่ง ลูดตัวเดียวเลยคือ9เนี่ยเลข9 3ตัวก็จะมี2 9 5 7 9 5 เนี่ย795แล้วก็ กันไว้แน่คือ 095
ขนมได้ไหม
กัน
กัน095เพราะว่า2กับ0นี่เป็นหลักร้อยเด้อ FC เม็ดเดียวแขนโหลดของอาจารย์95เนี่ย บนนี่นี่
ค่ะ
บน อันนี้บนอย่างเดียว มีซัมนี่
อืมตัวเดียวแคน
สูตรรวมมาที่ตัวนี้ รวมมาที่ตัวนี้
ๆอืมค่ะ
FC ผู้ติดตามเนาะ เข้าพรรษาแล้วขยันสวดมนต์เด้อขยันให้ท่าน ผู้ใดให้แล้วก็แผ่บุญแผ่กุศลนี่สมมติว่าถวายปัจจัยอาจารย์แล้วนี่ก็
ค่ะ
กรวดน้ำแผ่บุญแผ่กุศลให้คุณมารดาบิดาครูอาจารย์เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ให้เจ้ากรรมนายเวรให้คุ้มเทวดา คุ้มเจ้าที่เจ้าบ้านและเทวดารักษาร่างเจ้าของเด้อ บุญจะได้ซอยคำจุนนุนชู
ค่ะ
เพราะว่าการที่จะเราได้ทำบุญได้ทำกุศลไม่ว่าจะเป็นปัจจัยทั้งสี่เนาะอย่างเช่นเป็นเงินเป็นทอง เป็นข้าวปลาอาหารในเฮาขยันแผ่เมตตากรวดน้ำเด้อพี่น้อง
ค่ะ
จะได้มีความร่ำรวยและอุดมสมบูรณ์เกื้อกูลกันเนาะ
เออ ถึงพ่อแม่
เพิ่นว่าเมตตาบารมีเลย เมตตาบารมีเพิ่นว่า สมบัติของคนดีก็เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนาะก็เฮ็ดเอา ทำมาหลากหลายพี่น้องคันเว้าจากนี้ไปฮอด อีกหมื่นปีข้างหน้าก็เว้าบ่เบิดดอกธรรมะพุทธเจ้าอยู่นิรันดร์กาลเนาะ
ค่ะ
ก็ธรรมดา
ธรรมะนิรันดร์กาล
เฮาก็ เฮามักข้อใดเฮาก็เอา เฮามักข้อใดเฮาก็ปฏิบัติเอา วิ่งห้า
ล่างวิ่งหานะคะ
ล่างวิ่งห้า
อืม
ธรรมะของพระพุทธเจ้าอัศจรรย์มากผู้ใดเข้าถึงผู้นั้นก็รวย
ค่ะ
รวยรวยนี่บ่แม่นว่าแต่รวยทรัพย์สินเงินทองเด้ รวยความสุขความเจริญครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขก็ถือว่ารวย
ค่ะ
แล้วก็เฮาเจริญทางธรรมทางโลกเฮาก็รวย ก็เรียกว่าคำว่ารวยนี่แปลได้เป็นโอ้หลายอย่าง รวยน้ำใจนี่ก็รวยเนาะเป็นผู้ที่มีน้ำใจอันประเสริฐ
ค่ะ
เม็ดเดียวแขนแขนเด้อพี่น้องช่วงโค้งสุดท้าย เม็ดเดียวแขนแขนกันไว้แน่จักหน่อย เม็ดเดียวแขนแขนของอาจารย์
อืม ให้กลับไว้นำนะคะเนาะ
นี่เม็ดเดียวแขนแขนตัวนี้ไม่ต้องกลับแต่ถ้าเราแสวงเฮาก็ต้องกลับนำหน่อยนึง
<laughs>
ตัวนี้คือกันเด้เฮาก็ต้องกลับไว้นำหน่อยนึง
เขียนกลับเนี่ยค่ะจังหน่อยพระอาจารย์เดี๋ยวก็สิ
อาจารย์นี่หงายเงือบมาหลายเที่ยแล้วเด้
ค่ะต้องกลับไว้นำจังหน่อยตัวน้อยๆเอ้
อาจารย์ก็หงายเงือบมาหลายเที่ยแล้วเฮาก็
ย
ความมั่นใจเนาะก็คือว่า
ค่ะ ความมั่นใจเฮาว่าสิเอาตรงๆแล้วตีออกกลับก็มีเนาะค่ะเนาะ
ความมั่นใจ อาจารย์นี่ไงเงือบหลายเที่ยแล้ว
ค่ะ
เอาอาจารย์ก็มีมาฝาก ช่วงเข้าพรรษาเนาะ
ค่ะ
ให้ทุกคนร่างกายแข็งแรงนั่นล่ะ มีร่างกายแข็งแรงเป็นลาภอันประเสริฐเนาะมีอายุยืนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราประกอบด้วยมงคล ไทยอันวิเศษคือพุทโธโชคดีนี่แหละรวยรวยรวย
ค่ะเอาพี่น้อง
พุทโธโชคดีจะได้ร่ำรวยร่ำรวย
เบิ่งแนวทางไปนำเนาะค่ะฟังธรรมนำเนาะค่ะเนาะ
อ้าวเนี่ย อาจารย์ให้วิ่งไปที่ บนอย่างเดียววิ่งไปที่9สายวิ่งสายหลุดเนาะ 9 3ตัว
ค่ะ
ตรงโต๊ดมี295 795 095 อาจารย์มักพิเศษคือ295แล้วก็95เม็ดเดียวกับนิดหน่อยคือหาเก้า
ค่ะ ค่ะ
ล่างวิ่ง5เม็ดเดียว58กับนิดหน่อย85ได้สลากใบหนึ่งคันผู้ใดได้สลาก58เดียวเตรียมรอรับสตังค์ได้เลยข้างล่าง
โอ้ เอา
คันได้สลาก295เตรียมรอลุ้นอีก3ตัวข้างหน้าเป็นเลขรางวัลที่1เนาะ
โอ้รอลุ้นรางวัลที่หนึ่งเลยไปได้กองเก่าหา
รอลุ้นรางวัลที่ 1แต่ว่าถ้าได้95นี่ก็รอลุ้น6ตัวรวด
ค่ะ
อ่ะก็นำมาฝากกันซ้ำนี่ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อสวดอิติปิโสนำกันแนว
ค่ะ
เบิดพรรษาโลดสิได้ร่ำรวยร่ำรวยไปพร้อมๆกันอ่ะ
ค่ะ
ก็ขอให้รวยๆเด้ออ่ะมีซ้ำนี่ละ
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุ เอาละเนาะ FC ของสาวลาวพารวยทุกคนเนาะหลังจากได้เบิ่งได้สมเนาะตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์ต้นเศรษฐีหรือว่า ปู่สี่หาเนาะ ถ้ามักก็แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาเนาะถ้าบ่มักก็ปล่อยผ่านเนาะเพราะว่าปู่ก็คัดลงให้เหลือน้อยคู่แล้วเนาะก็ซื้อกันง่ายแล้วเนาะ FC ท่านใดงบน้อยก็ซื้อได้งบหลายก็ซื้อได้เนาะเพราะว่าเหลือน้อยตัวแล้วเนาะ สำหรับงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 นี้เนาะ FC ท่านใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อ FC สาวลาวทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวลาวได้เฮ็ดช่องสาวลาวพารวยเนาะ ได้เอาตัวเลขแนวทางเด็ดๆดีๆมาฝาก FC ทุกคนเนาะ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันทั่วหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้เราก็สิขอลา FC ทุกคนไปก่อนเนาะเอาไว้พบเจอกันคลิปต่อไปเนาะ สบายดี